ผลมวยโลกคู่ที่น่าสนใจ คู่แรกที่ริยาดซาอุดิอาระเบีย ในรุ่นเฮฟวีเวทมีกำหนด สิบ ยก แอนโทนี โจชัว เอาชนะน็อกฟรานซิส เอ็นกานู ในยกที่ สอง สำหรับรูปเกมการชกเป็นทางโจชัวที่ทำได้เหนือกว่ามาก เมื่อผ่านไปแค่ในยกที่ สอง เท่านั้น โจชัว ก็ประเคนหมัดขวาเข้าคางของเอ็นกานูล่วงลงไปถึง สอง ครั้ง จนพ่ายน็อกไปในยกที่ สอง นั่นเอง คู่ที่ สอง เป็นการชิงแชมป์ ดับเบิลยู บี โอ รุ่นเฮฟวีเวทเฉพาะกาล ระหว่างโจเซฟปาร์เกอร์กับทางจางจือเล่ย ผลปรากฏว่าโจเซฟปาร์เกอร์เอาชนะคะแนนไปได้ หนึ่งร้อยสิบสาม ต่อ หนึ่งร้อยสิบสาม หนึ่งร้อยสิบสี่ ต่อ หนึ่งร้อยสิบสอง และ หนึ่งร้อยสิบห้า ต่อ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คว้าแชมป์ ดับเบิลยู บี โอ รุ่นเฮฟวีเวทเฉพาะกาลไปครองได้สำเร็จ คู่ที่ สาม เป็นการชิงแชมป์โลก ดับเบิลยู บี ซี รุ่นเฟเธอร์เวท เรวากัสจากเม็กซิโก เสมอกับทางนิกบอนจากประเทศอังกฤษด้วยสกอร์ หนึ่งร้อยสิบสี่ ต่อ หนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยสิบสาม ต่อ หนึ่งร้อยสิบสาม และ หนึ่งร้อยสิบ ต่อ หนึ่งร้อยสิบหก แม้ว่านิกบอนจะส่งวากัสลงไปในยกที่ แปด และ สิบเอ็ด แต่ก็ไม่เพียงพอทำให้เข็มขัดยังอยู่กับทางเรวากัสแชมป์โลกชาวเม็กซิกันนั่นเอง